กราบสวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับพงศาวดารภูตเทพตอนที่ 287 นะครับผม และนี่คือช่องทางการโดเนทสนับสนุนผมนะครับ หลังจากนั้น3วันให้หลังเนี่ยหลี่ก็ค่อยๆเข้าสู่สภาวะไร้จิต การบ่มเพาะพลังของสภาวะไร้จิตก็ได้คืบคลานไปสู่สถานะในเขตแดนของตน ปราการเพลิงทมิฬชั้นที่7นี่มัน ชะตาวิญญาณ เยี่ยมมากข้าในที่สุดก็เข้าไปอยู่ในระดับประตูชะตาสวรรค์แล้ว วันที่10หืมจบแล้วอย่างนั้นสินะ ที่นี่มันที่ไหนกัน โอ้ ทุกคนอยู่ที่นี่กันหมดแล้วเหรอ เนี่ยลี ดูท่าพวกเราทุกคนจะผ่านกันหมดแล้วสินะ เนี่ยหลี่ หนิงเอ๋อ พวกเราได้พบกันอีกแล้วนะ ฮึฮึฮึเสี่ยวอยู่ เจ้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน ไม่เห็นเจ้าในการทดสอบเลยนี่นา ไปถามพวกเขาดูสิ คิดไม่ถึงเลยว่าคณะเจ้าพิภพจะมีคนที่แข็งแกร่งมากมายขนาดนี้ อย่างน้อยทุกๆคนก็น่าจะอยู่ระดับชะตาสวรรค์กันหมด ผู้ที่เป็นเจ้าพิภพจะต้องเป็นคนที่อยู่ตรงกลางแน่ๆ น่าจะเป็นเช่นนี้ รอคอยเวลานี้มานานแล้ว ในที่สุดก็จะได้ไปอาณาจักรมังกรเสียที สวัสดีทุกคน ข้าคือเจ้าแห่งนครใต้พิภพผู้ที่เจ้าเอ่ยปากถึงผู้นั้นไง เจ้าแห่งนครเจ้าพิภพ เจ้าพิภพสินะ เยี่ยมไปเลย ลมปราณพวกเขาแข็งแกร่งมากเลย เขาก็คือเจ้าพิภพคนนั้น คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าพิภพผู้นั้นจะอยู่ที่นี่ ในนครใต้พิภพนั้นมีคนมากมายที่แข็งแกร่งอยู่เต็มไปหมด ไม่นึกเลยว่าหลายคนที่มาอยู่ที่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นระดับเทพวิญญาณ งั้นนี่เอง เสี่ยวอยู่ เจ้ากับเจ้าพิภพนั้น เจ้าพิภพเป็นพ่อบุญธรรมของข้า เป็นผู้ที่เลี้ยงดูข้ามาโดยตลอด อ้า ไม่แปลกเลยที่ทำไมเจ้าถึงกล้าพูดอะไรแบบนั้น ที่แท้เจ้าเป็นลูกชายของเจ้าพิภพนี่เอง ฮ่าฮ่า ทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีพรสวรรค์ที่ถูกเลือกโดยเราเจ้าพิภพ บางทีเจ้าอาจจะยังไม่แน่ใจ ในอนาคตของตนเอง แต่ทว่านับตั้งแต่วันนี้ไปพวกเจ้าทุกคนจะได้สัมผัสและรู้จักเกี่ยวกับดินแดนใหม่ๆทั้งหมด ยินดีต้อนรับสู่ชั้นที่เก้าของแดนมรณะเก้าชั้น และโลกที่พวกเราอยู่นี้มีชื่อว่าโลกใบเล็กสีฟ้า โลกใบเล็กแห่งนี้นับเป็นเพียงเศษเสี้ยวที่มีขนาดเล็กมากหากเทียบกับอาณาจักรมังกร และนอกเหนือไปกว่านี้ระดับตำนานที่พวกเจ้าฝึกฝนอยู่เป็นแค่จุดเริ่มต้น เหนือกว่าระดับตำนานยังมีระดับชะตาสวรรค์ ดาราสวรรค์ แก่นแท้สวรรค์ มังกรแห่งเต๋า และเทพยุทธ์สงคราม ในอาณาจักรมังกรที่แห่งนั้นมีนิกายศักดิ์สิทธิ์อยู่เต็มไปหมด พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นผู้เยี่ยมยุทธ์ที่อยู่ระดับเหนือกว่าพวกเจ้าคิดไว้เสียอีก โดยนิกายเหล่านั้นเป็นนิกายศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาสามารถกำจัดผู้เยี่ยมยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ได้อย่างง่ายดาย เหตุผลที่โลกใบเล็กยังสงบอยู่ได้จนถึงตอนนี้นั้น ก็เพราะว่าโลกใบเล็กแห่งนี้มีแค่คนที่อาศัยอยู่เท่านั้นถึงจะออกไปได้ ซึ่งคนที่อยู่โลกด้านนอกจึงไม่อาจเข้ามาข้างในได้ ประตูที่เชื่อมต่อระหว่างโลกใบเล็กกับโลกใบนี้จะเปิดออกทุกๆ 5 ปี ซึ่งสามารถเดินทางได้แค่ครั้งเดียว มีแค่พวกเราที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบเล็กแห่งนี้ถึงจะสามารถเข้าออกได้ตามแต่ใจต้องการ อาณาจักรมังกรงั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่ ประตูเปิดทุกๆ 5 ปีงั้นเหรอ ก่อนหน้านั้นข้าเองก็เคยเข้าไปยังอาณาจักรมังกรมาก่อนแล้วละ ข้างกายของข้ามีผู้ที่แข็งแกร่งทั้งหก พวกเขานั้นล้วนแล้วแต่เหมือนกับข้า เป็นคนที่ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกแห่งนี้ พวกเจ้าทุกคนล้วนแล้วแต่ถูกเลือกให้เป็นศิษย์ ถ้าหากพวกเจ้ายินยอมตกลง พวกข้าเองก็จะประทับตรารับรองจิตวิญญาณเอาไว้ให้ แล้วจากนั้นพวกเราก็จะพาพวกเจ้าไปยังอาณาจักรมังกรเพื่อเข้านิกายศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และเรียนรู้วิชายุทธ์ที่สูงมากขึ้น จะได้กลายเป็นสุดยอดผู้เยี่ยมยุทธ์ที่สุด ว้าว ดูเหมือนว่าพวกเราคงจะไม่ได้เข้าร่วมเพื่อเลือกเจ้าพิภพเป็นอาจารย์ แต่กลับเป็นนิกายที่อยู่บนอาณาจักรมังกรเลือกแทน เนี่ยหลี่ พวกเราจะไปที่อาณาจักรมังกรงั้นเหรอ แน่นอนว่าเราต้องไปอยู่แล้ว เพราะถ้าหากหลายปีให้หลังละก็ พวกเราไม่ยอมแข็งแกร่งมากขึ้นก็มีแต่ปกป้องเมืองกอรี่เอาไว้ไม่ได้ จอมมารมันจะแข็งแกร่งขึ้นมากแน่ๆ และมันจะแซงหน้าพวกเราไปด้วย พวกเราไม่ไปจอมมารมันไปแน่ แล้วเมื่อใดที่มันกลับมาละก็ เมื่อถึงยามนั้นมันต้องทำลายเมืองกอรี่ของเราอย่างง่ายดายได้แน่นอน แต่ถ้าหากไปรอบนึงก็ต้องรอ5 ปีเลยนะ แล้วพวกท่านพ่อเขาจะยังคง ก่อนหน้านั้นพวกเราคงได้มีโอกาสกลับไปเตรียมตัวก่อนแน่ๆ จึงจะได้ไปกันละมั้ง ก่อนหน้าจะเข้าไปยังอาณาจักรมังกร ข้าจะให้เวลากับพวกเจ้าสักเดือนสองเดือนแล้วจากนั้นพวกเจ้าก็กลับมาที่นี่ ถ้าหากพวกเจ้ามีอะไรที่ปรารถนาอยากจะทำในโลกใบนี้แล้วละก็ พวกเราเองก็จะยินดีช่วยเหลือพวกเจ้าอย่างเต็มที่เช่นกัน นายท่านผู้ยิ่งใหญ่ พวกเราควรคารวะผู้ใดเป็นอาจารย์กันหรือขอรับ หรือจะให้พวกเราเลือกใครก็ได้เป็นอาจารย์ ไม่ พวกเราเป็นฝ่ายเลือกเจ้าเอง พวกเจ้าล้วนแล้วแต่ถูกตัดสินกันหมดแล้ว ถ้าหากมีคนไม่เต็มใจก็กลับไปได้เลย แบบนี้พวกเราก็ต้องถูกแยกกลุ่มแน่ๆเลย พวกเรามีตั้งหลายคนเลยนะ จะแยกจากกันจริงๆเหรอ หลังจากที่พวกเจ้าได้คารวะอาจารย์กันหมดแล้วละก็ อาจารย์ของเจ้าจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับอาณาจักรมังกรให้เจ้าเอง ดังนั้นสิ่งที่ข้ากำลังจะพูดต่อไปนี้ก็คือ ไม่ว่าพวกเจ้าจะไปยังนิกายศักดิ์สิทธิ์ไหนก็ตาม แต่อย่าลืมเสียว่าพวกเจ้าทั้งหมดล้วนแล้วแต่มาจากโลกใบเล็กแห่งนี้ อย่าได้ลืมรากเหง้าความเป็นมนุษย์ หลงระเริงมัวเมากับอำนาจและพลัง ไม่เช่นนั้นแล้วละก็พวกเราจะทุ่มกำลังทั้งหมด มาสังหารพวกเจ้าด้วยตนเองอย่างแน่นอน ผงกหัว พยักหน้า อย่าไปกดดันพวกเด็กๆนักสิ เริ่มกันเลยเถอะ เจ้า เจ้า และก็เจ้า มานี่มา โอ้ พี่สาวคนนี้ เมื่อเทียบกับพวกผู้ชายที่อยู่ด้วยกันแล้วดูน่าคบหากว่าเยอะเลยแฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ข้าค่อยวางใจขึ้นมามากหน่อย การประทับวิญญาณเริ่มขึ้นแล้วสินะ อาจารย์ของข้าล่ะเป็นใครกัน เอาละครับก็จบไปแล้วกับตอนที่ 287 นะครับ มาต่อกันกับตอนที่ 288 เลยนะครับ
ไม่นานนักตราประทับศิษย์ก็ได้เสร็จสิ้นไปอย่างเรียบร้อย ทางด้านตัวอาจารย์เองก็มีตราประทับเฉกเช่นเดียวกัน ที่อาณาจักรมังกร ผู้ใดก็ตามที่สร้างผนึกวิญญาณล้วน แล้วแต่ประทับข้อตกลงที่คล้ายๆกัน อาจารย์ศิษย์เหนียวแน่นเหมือนพ่อลูกมารดาและผู้สอนศิษย์ พวกเขาจะไม่ยอมให้ศิษย์ของตนตกอยู่ในอันตรายเด็ดขาด ปกติแล้วข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรกับข้าแบบนี้หรอกนะ แต่เรื่องนี้ถือว่าหยวนๆก็แล้วกัน ฮ่าฮ่า ตอนนี้พวกเราเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันแล้วนะ นับจากนี้พวกเจ้าจะมีเวลาแค่3 เดือนที่จะได้บอกลากับครอบครัวของพวกเจ้า เมื่อใดที่ประตูอาณาจักรมังกรเปิดออก พวกเจ้าทั้งหมดก็ต้องมุ่งสู่นิกายของตนเอง เจอพี่หยูเหยียนแล้วอย่างนั้นเหรอ ฮึฮึ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเจ้าทั้งสามต้องเรียกข้าว่าอาจารย์แล้วล่ะ ขอรับ คงไม่มีเรื่องอะไรหรอกมั้ง ท่านอาจารย์ ก่อนที่จะไปดินแดนอาณาจักรมังกร ข้ามีเรื่องอยากจะขอร้องท่านเรื่องหนึ่ง พูดมาสิ ข้ามาจากดินแดนที่อยู่ข้างบนที่ถูกเรียกว่าเมืองกวงฮุย ในช่วงที่ข้าไม่อยู่ในโลกนี้ คงได้แต่หวังว่าท่านอาจารย์จะช่วยคุ้มครองเมืองกวงฮุยให้ปลอดภัยอย่างถึงที่สุด ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง เมืองกวงฮุยสินะ เมืองของเผ่ามนุษย์ที่ยังอยู่รอดบนโลก เป็นสถานที่ที่ถูกเรียกว่าเมืองกวงฮุยสินะ เหตุใดพวกเขาถึงสามารถป้องกันตัวเองจนอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้ได้กัน ไม่ได้ถูกเหล่ากองทัพอสูรกวาดล้างไปแล้วหรอกหรือไงกัน เอ๊ะ ฮึฮึ เจ้าไม่คิดหรือว่าเมืองกวงฮุยอยู่รอดถึงทุกวันนี้ได้ด้วยผู้เยี่ยมยุทธ์ที่แข็งแกร่งไม่กี่คน ทำได้ถึงขนาดนี้อย่างน้อยก็น่าจะมีความสามารถมากพอที่จะช่วยปกป้องเมืองเจ้าได้อยู่บ้างนะ วางใจเถอะ ครั้งหนึ่งเคยมีคนคนหนึ่งเคยไหว้วานข้ามาเหมือนกัน ตราบใดที่ข้ายังอยู่จะไม่มีใครสามารถลงมือกับเมืองกงฮุยได้ทั้งนั้น ขอบคุณท่านอาจารย์ มีเรื่องพรรค์นี้ด้วยงั้นเหรอ ที่แท้หลายปีก่อนหน้านี้ก็มีคนคนหนึ่งเฝ้าคุ้มครองเมืองกงฮุยอยู่สินะ อยากรู้จังสหายของท่านพิภพผู้นี้เป็นใครกันแน่ หลายปีก่อนหน้านั้น ทำไมตอนนั้นเมืองกวงฮุยถึงได้ถูกทำลายลงได้ล่ะ หรือว่าในยามนั้นเจ้าพิภพเขาได้ เอาล่ะ ทุกคนคงมีตราประทับวิญญาณของอาจารย์กันหมดแล้วสินะ ถ้าหากเจ้าจะไปที่นิกายขนนกสวรรค์ หวังว่าน้องชายเนียหลี่จะคอยดูแลข้านะ นายน้อยท่าน ข้าคงต้องให้ท่านดูแลข้าเสียมากกว่าแล้วล่ะมั้ง <laughs> อย่างกับผู้หญิง งั้นไว้อีก3 เดือนเราค่อยพบกัน 3 เดือนหลังจากนี้ค่อยพบกัน ท่านอาจารย์ ข้าขอตัว ขอให้พวกเจ้าเดินทางปลอดภัย เนี่ยลี่ จากนี้พวกเราจะกลับไปที่เมืองกงฮุยเลยไหม หรือว่าจะ ไม่กลับเหรอ ถ้าครั้งนี้ไม่กลับ ก็ต้องรออีก5 ปีเลยนะ แน่นอนว่าพวกเราต้องกลับไปที่เมืองกงฮุย เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้น พวกเราจะไปที่ที่หนึ่งเสียก่อน ฮึ ที่ไหนกันเหรอ ราชวังทะเลทราย <laughs> เนี่ยหลี่ เจ้าเป็นอะไรไป นิ่งเอ๋อ ในช่วงชีวิตคนคนหนึ่งมันจะมีเรื่องบางอย่างที่คนคนนั้นได้พบเจอกับเรื่องที่พิเศษที่เข้ามาในระยะเวลาสั้นๆ แต่ทว่าตอนนี้มันกลับกลายเป็นความทรงจำที่ไม่อาจลบเลือนหายไปได้ทั้งช่วงชีวิตนี้เลย ช่วงชีวิตของเจ้าทุกอย่างจะต้องใช้ทุกอย่างในชีวิตเพื่อให้ความทรงจำเหล่านี้คงอยู่ต่อ ความทรงจำนี้นั้นไม่อาจมีผู้ใดแทนที่ได้ เดินทางออกร่อนสู่ทะเลกว้าง ขึ้นเขาลงเมฆาก็มิอาจหยุดฝันถึงสิ่งนี้ เจ้าคงเองก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของข้า แล้วเมื่อใดความทรงจำที่เจ้าถึงจะเลือนหายไปได้กัน เนี่ยหลี่ ทำไมเจ้าถึงได้เอ่ยคำพูดแบบนี้มาละเนี่ย ว่าแต่ราชวังทะเลทรายที่เจ้าพูดถึงนั้นอยู่ไกลแค่ไหนกัน พวกเรารีบไปกันเถอะ จื่ออวิ๋น เจ้าเป็นอะไรไป ถึงได้หยุดอยู่แบบนั้น ข้ารู้สึกแปลกๆมากเลย ตั้งแต่ที่เข้ามาในทะเลทราย ข้ารู้สึกปวดใจแบบจี๊ดๆ อะ ราวกับมีความทรงจำบางอย่างได้ไหลเข้ามาในหัวของข้า ความทรงจำเหล่านั้นมีทั้งความสุขและความเจ็บปวด ข้าไม่รู้ว่าข้าเป็นอะไรกันแน่ จริงเหรอ เจ้าพอจะจำอะไรได้ไหม มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ข้าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความทรงจำของใคร ทำไมถึงมาอยู่ในหัวของข้าได้กัน ความทรงจำบางส่วนเหล่านี้มันคล้ายกับ พวกเรานั้นเหมือนกับว่ากำลังถูกไล่ล่าโดยพวกอสูร แต่เท่าที่ข้าทราบ ข้าไม่เคยมาที่ดินแดนทะเลทรายนี้มาก่อนเลยนะ เกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมจืออวิ๋นถึงมีความทรงจำของชาติก่อนกัน หรือว่านางจะกลับมาเกิดใหม่เหมือนเรา ไม่สิ หนังสือจิตอสูรท่องเวลามันตกเป็นของข้านี่นา ต้องมีบางอย่างผิดปกติแน่ๆ เจ้าพอจะจำอะไรได้อีกไหม อืม อะ อะ ลามก ข้าจะไม่ยุ่งกับเจ้าแล้ว โอ้ย นี่ข้าทำอะไรของข้าเนี่ย หรือว่าจื่อหวินจะนึกไปถึงตอนถอดชุดครั้งแรก ถึงได้เอ่ยคำว่าลามกออกมาสินะ เนี่ยหลี เจ้าไปทำอะไรให้เทพธิดาจื่อหวินเป็นอย่างนั้นน่ะนั่นรึ แม้ว่าพวกเจ้าจะหมั้นหมายกันแล้ว แต่เจ้าก็ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นก็ได้นี่นา ไม่ใช่ ข้าไม่ <coughs> ทำไมความทรงจำของข้าถึงได้มีเรื่องแบบนี้ออกมาได้กันนะ มันทำให้ร่างกายข้ารู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ นี่ข้ามีคิดอะไรแบบนี้อยู่ในหัวใจของข้าด้วยหรือยังไงกัน ฮะ อ้าย นี่มันอะไรกันเนี่ย ดูท่าทางแบบนี้น่าจะมีความทรงจำบางส่วนกลับมาแน่นอนเลยสินะ แต่นี่มันแปลกๆชะมัด แต่นี่ก็หมายความว่าช่วงชีวิตในชาติที่แล้วคงจะจำเรื่องราวของข้าได้บ้าง ก็หมายความว่านางน่าจะรู้สึกถึงความรู้สึกของข้าแล้วสินะ เนี่ยหลี่ เหย่จื้อหวินนางเป็นอะไรไปเหรอ นิ่งเอ๋อ เจ้าเชื่อเรื่องอดีตชาติบ้างหรือเปล่า
จบแล้วจ้า ขอบใจที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย See you again.